ก็คือรหัสพินของบ่าวบุญตาพี่น้อง โอ้ยโคตรดีใจหลายพี่น้องเอ้ย บ่าวบุญตาก็บ่คิดบ่ฝันเลยเด้พี่น้องว่าสิได้ รหัสพินนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวบุญตาก็เฮ็ดกันมาช่อง YouTube เกือบเป็นปีปลายนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้หยังพี่น้องมื้อนี้บ่าวบุญตาก็ได้แท้เด้พี่น้องนี่พี่น้อง โอ้เปลี่ยนชีวิตใหม่เลยพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้อง ก็คือรหัสพินของบ่าวบุญตาสร้างช่อง YouTube กันมาเกือบปีปีปีปลายนี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวบุญตาก็ได้เปลี่ยนชีวิตใหม่แหละพี่น้อง บางคนก็ถามบ่าวบุญตาว่าเป็นหยังเจ้าเฮ็ดช่อง YouTube คือบ่ได้เงิน บางคนก็เว้าว่าเจ้าเฮ็ดช่อง YouTube ได้เงินหลายบ่ บางคนก็เว้าว่า ลาวบ่ได้เงินหยังลาวมีแต่ถ่ายกับถ่ายก็แม่นอยู่พี่น้องบ่าวบุญตาก็มีแต่ถ่ายกับถ่ายนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย แต่บ่าวบุญตาก็ใจมันมักพี่น้องเอ้ยก็เลยเลิกบ่ได้พี่น้อง สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆเมิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมส่งบุญตาบาวบ้านนอก มื้อนี้บ่าวบุญตาก็มีข่าวดีๆพี่น้องเอ้ยสิพากพี่พากน้องครับเบิ่งรับชมนำกันพี่น้อง มื้อนี้แล้วก็บ่าวบุญตาก็สิออกให้เด้พี่น้องแต่บังเอิญทางผู้ใหญ่ใจดีเขาเจ้าโทรมาบอกพี่น้อง เขาเจ้าโทรมาบอกให้ไปรับเครื่องอยู่ในเมืองนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ในเมืองก็เลยมื้อนี้บ่าวบุญตาก็สิกลับไปให้เข้าเมืองเลยพี่น้อง เข้าเมืองเลยก็ รับเครื่องแล้วพี่น้องก็คือทางผู้ใหญ่ใจดีโทรมาบอกก็คือตัวนี้พี่น้องก็จะเอามาผากแต่แขวงสะหวันนะเขตนี่ล่ะพี่น้องจังใดก็ไปเปิดน้ำกันพี่น้องมีหยังอยู่ในกล่องนี่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเปิดน้ำกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้อง มีหยังพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย ก็คือรหัสพินของบ่าวบุญตาพี่น้อง โอ้ยโคตรดีใจหลายพี่น้องเอ้ย บ่าวบุญตาก็บ่คิดบ่ฝันเลยเด้พี่น้องว่าสิได้ รหัสพินนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวบุญตาก็เฮ็ดกันมาช่อง YouTube เกือบเป็นปีปลายนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้หยังพี่น้องมื้อนี้บ่าวบุญตาก็ได้แท้เด้พี่น้องนี่พี่น้อง โอ้เปลี่ยนชีวิตใหม่เลยพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้อง ก็คือรหัสพินของบ่าวบุญตาสร้างช่อง YouTube กันมาเกือบปีปีปีปลายนี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวบุญตาก็ได้เปลี่ยนชีวิตใหม่แหละพี่น้อง บางคนก็ถามบ่าวบุญตาว่าเป็นหยังเจ้าเฮ็ดช่อง YouTube คือบ่ได้เงิน บางคนก็เว้าว่าเจ้าเฮ็ดช่อง YouTube ได้เงินหลายบ่ บางคนก็เว้าว่า ลาวบ่ได้เงินหยังลาวมีแต่ถ่ายกับถ่ายก็แม่นอยู่พี่น้องบ่าวบุญตาก็มีแต่ถ่ายกับถ่ายนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย แต่บ่าวบุญตาก็ใจมันมักพี่น้องเอ้ยก็เลยเลิกบ่ได้พี่น้อง แนวใดบ่าวบุญตาก็ค่อยเฮ็ดค่อยไปนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยวิวบ่ดีบ่าวบุญตาก็ค่อยเฮ็ดค่อยไปนั่นล่ะพี่น้องบ่าวบุญตาก็ ใจมันมักสร้างช่อง YouTube นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวบุญตา เรียนจบกันมาก็ บ่ได้เฮ็ดเวียกเลยพี่น้องเอ้ย จบละลาพี่น้อง ก็เลยก็บ่มีความหวังเลยพี่น้อง ก็เลยสิมาลองเบิ่งสร้างช่อง YouTube พี่น้องก็สิผ่านหรือบ่กดพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวตาก็โคตรดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ที่ได้ Google พี่น้องก็คือรหัสพินช่อง YouTube บ่าวบุญตานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนชีวิตใหม่เลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โคตรดีใจหลายพี่น้อง และขอขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกๆกำลังใจบ่ว่าจะเป็นในประเทศและต่างประเทศ หรือพี่น้องเฮา ฝั่งลาวหรือว่าพี่น้องเฮาอยู่ฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องเฮา ต่าง ต่างประเทศขอขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งเข้มแข็งปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวตาก็ได้รหัสพินแล้วก็ย้อนพ่อแม่พี่น้อง ที่ support กันมามาโดยตลอดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยคันบ่มีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตาม และรับชมคลิปของบ่าวตาบ่าวตาก็บ่มีตัวนี้แล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวตาก็เปลี่ยนชีวิตใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยได้รหัสพินแล้วพี่น้อง บ่าวตาก็รอคอยกันมาก็เกือบเป็น ปีปลายละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดี เขาเจ้าโทรมา โทรมาพี่น้องบ่าวตาก็สิออกให้แล้วเด้พี่น้องเอ้ยแต่บังเอิญผู้ใหญ่ใจดีโทรมาบ่าวตาก็ กลับเลยแต่ให้พี่น้องเอ้ยให้อยู่ผู้สิ สิออกพูดเข้าให้นี่แหละพี่น้อง ก็เลยแล่นเข้าเมืองเลยพี่น้องเอ้ยแต่ผู้ใหญ่ใจดีก็บ่บอกเลยพี่น้องว่ารหัสพินมาพี่น้องแต่ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่า บุญตาเอ้ยมีข่าวดีๆเด้อมาเอาเครื่องอยู่ในเมืองอยู่ในบริษัทมีไซก็เลยบ่มตากะแล่นเลยพี่น้องเอ้ยบ่มตาแต่บ่มตาสร้าง YouTube กันมาก็บ่เคยได้ บ่เคยได้มีเด้พี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่ใจดีโทรมาบอกพี่น้องมีแต่ครั้งแรกเด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มตาก็บ่มีผู้ใหญ่ใจดีแบบเคยพากเครื่องบ่หยังบ่บ่มตาบ่เคยพี่น้องมีแต่บ่มตาก็มีแต่สร้างช่อง YouTube ถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยจัก สิผ่านหรือบ่เด้พี่น้องความหวังของบ่มตาคิดว่าสิผ่านหรือบ่ช่อง YouTube บ่พี่น้อง แต่บ่มตาก็ใจมันมักคอยเฮ็ดคอยไปนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยก็เลยมื้อนี้ได้แท้พี่น้องก็คือนี่พี่น้องเอ้ย รหัสพินของบ่าวบุญตาพี่น้องก็คือรหัสพิน Excel พี่น้อง Excel บ่าวบุญตารอคอยกันมาเกือบปีปลายพี่น้องเอ้ยก็บ่แม่นง่ายเด้พี่น้องเพื่อสิได้นี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้แท้พี่น้องเอ้ย แล้วก็พิเศษสุดๆก็คือขอขอบใจเด้อหมู่เพื่อน ที่เข้ามาติดตามก็คือ support กันมาก็คือทางผู้ใหญ่ใจดีก็คือบ่าวไก่พี่น้องเอ้ยบ่าวไก่คนทำมาหากินก็คือลาวก็ เป็น สร้างช่อง YouTube นั่นแหละพี่น้อง เป็นยูทูบเบอร์นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ช่วยกันมาเด้พี่น้องเอ้ยคันบ่มีลาวบ่าวตาก็บ่มีฮอดปานนี้พี่น้องบ่มีตัวนี้เด้พี่น้อง แต่ลาวก็ support กันมาบอกวิธีการถ่ายวิธีการเว้าจาแต่บ่าวบ่าวตาก็เว้าภาษาลาวภาษาไทยก็บ่เก่งปานใดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวตาก็เป็นคนบ้านนอกบ้านนอกนี่ล่ะพี่น้อง คันเว้าเรื่องภาษาบ้านนอกก็ คือสิได้อยู่พี่น้องคันเว้าเรื่องภาษาลาวนี่ก็ยากเลยพี่น้องเอ้ยบางคำก็ฮู้บางคำก็บ่ฮู้เด้พี่น้อง แต่บ่าวตาใจมันมักสร้างสร้างช่อง YouTube ก็คืออยากเป็นยูทูบเบอร์นั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ก็เลยค่อยเฮ็ดค่อยไปนี่ล่ะพี่น้องค่อยเรียนค่อยไปพี่น้อง แล้วก็พิเศษอีกผู้ใหญ่ใจดีผู้ที่สองก็คือ บ่าวเบ้พี่น้องก็คือบ่าวเบ้ช่อง YouTube ลาวก็คือสร้างรถจักรมักกะเสต ขอขอบใจหลายๆเด้อบ่าวเบ้ที่ support กันมาบ่าวตาแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้บ่าวตาก็ได้แล้ว นี่ก็คือรหัส Excel Google ของบ่าวตาก็คือรหัสพิน YouTube ของบ่าวตาเลยพี่น้องขอขอบใจหลายๆบ่าวเบ้แล้วก็บ่าวไก่ ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งเข้มแข็งปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ค วามเจ็บอย่าสู่ใดความไข้อย่าสู่มี ขอให้มีสุขภาพ ตลอดไปเด้อ แล้วก็พิเศษอีกเทื่อหนึ่งสุดๆก็คือขอขอบใจ ทุกๆกำลังใจพี่น้องเฮาในประเทศและต่างประเทศ พี่น้องเฮาฝั่งลาวหรือว่าพี่น้องเฮาอยู่ฝั่งไทย ที่ support กันมาหรือว่าที่เข้ามาติดตามกันมาโดยตลอดบอมตากะคันบ่มี เอฟ ซี บอมตากะบ่มีตัวนี้พี่น้อง ได้ตัวนี้ก็ย้อนได้จาก เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเขาเจ้าก็ support กันมาเข้ามาติดตามและรับชม คลิปบอมตามาโดยตลอดมื้อนี้บอมตาก็เปลี่ยนชีวิตใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยได้เปลี่ยนชีวิตใหม่แล้วพี่น้อง เพื่อสิเลี้ยงลูกพี่น้องเลี้ยงครอบครัวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่เฮ็ดกันมาบอมตาก็บ่ได้เงินจักกีบเด้พี่น้อง เกี่ยวกับการสร้างช่อง YouTube พี่น้องมื้อนี้บอมตาก็ได้บ่ได้บอมตาก็ได้มีแฮงแล้วพี่น้องได้ตัวนี้เด้พี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบอมตาก็เว้าผิดขอเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องบอมตาก็บ่ฮู้ภาษาลาวบ่ฮู้ภาษาไทยนี่ละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบอมตาก็เป็นคนบ้านนอกบ้านนอกเด้อล่ะพี่น้องเอ้ยแต่อยาก สร้างช่อง YouTube คือกันพี่น้องแต่ใจมันมักก็เลยอยากสร้างช่อง YouTube พี่น้องเอ้ยบอมตาก็บางคำก็ฮู้บางคำก็บ่ฮู้เด้พี่น้องภาษาลาวภาษาไทยล่ะพี่น้องเอ้ย เอาออกกัน เอาจูไป please เอาคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เท่านี้ก่อนพี่น้อง ขอขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามและรับชมจนจบแต่ตอนจนจบคลิปนี้ รอชมคลิปตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้ามาเจอกันใหม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่า สบายดีบันสวนพี่น้องบ๊ายบาย